ลำโพงเสียงกลางชุดแขวน mini line Array ตู้เสียงกลางขนาด สอง นิ้ว พร้อมชุดแขวนสวยๆแบบนี้ไปดูวิธีประกอบกันครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ครับ วันนี้พามาดูชุดลำโพงเสียงกลางขนาด สอง นิ้วพร้อมกับชุดแขวนนะครับ ตู้ลำโพงเสียงกลางเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรคูณแปด เซนคูณเจ็ด เซนติเมตรนะครับทำจากไม้อัด เอ็ม ดี เอฟ ขนาด สี่ มิล พร้อมตะแกรงหน้านะครับพ่นสีระเบิดเกรดเดียวกับลำโพงเสียงกลางแจ้งนะครับก็มีชุดแขวนชุดไฟบาร์ชุดแขวนข้างตู้นะครับ ชุดยึดข้างตู้แบบนี้นะครับ ชุดแขวนนั่นเองนะครับ จะมีซ้ายขวาแบบนี้เพื่อที่ทำการชุดห้อยตู้นั่นเองด้านหน้าพร้อมปรับองศาได้นะครับ ส่วนชุดยึดด้านหลังตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดเพื่อที่ทำการปรับองศาโดยมีแขนปรับนะครับ สามารถสวมเข้ากับ ตู้ลำโพงนะครับ โดยการยึดน็อตแล้วก็ตัวแขนจับเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้ตามรูที่เราต้องการแบบนี้นะครับ เพื่อปรับมุมองศาของตู้นั่นเองนะ ก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆตามนี้นะครับ ลองมาดูวิธีการประกอบนะครับ ก็เริ่มจากการประกอบชุดด้านหลังก่อนเลย เพื่อที่ความง่ายนะครับ เอามาจะเรียงไว้ตรงกลางนะครับ ตู้หลังจากนั้นทำการยึดน็อตเข้าไปนะฮะ กับบริเวณหลังตู้เลยนะครับ นี่ยึดน็อตเข้าไป ตัวนี้ก็จะใช้สกรูยึด สี่ ตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงนี่แบบนี้นะครับ หลังจากยึดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีรูสำหรับใส่สกรูอยู่ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสสักครู่นะครับ อ่า ชัดไหมไม่มา เดี๋ยวแบบนึง อ่า นี่นะครับ ก็จะมีรูนะครับ เอาไว้ใส่ สกรูแล้วก็แขนปรับมันนะฮะ นี่ ก็ทำแบบนี้ทั้ง หก ตู้ ตัวนี้ผมจะต่อ หก ตู้นะครับ ส่วนแขนจับนะครับ ก็จะมี สอง รูแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับไปตามรูที่เราต้องการได้ เราก็ใส่เข้าไป นะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ย เราอาจจะปรับมุมองศาตู้เพื่อการ ส่งเสียงนะครับ อาจจะปรับโค้ง จะปรับแนวตั้งก็ได้นะครับ อยากให้โค้งก็ดึงเข้าเป็นรูในแบบนี้นะครับ ลักษณะการใช้งานจะเป็นแบบนี้การปรับด้านหลัง ต่อไปมาติดตั้งชุดแขวนด้านข้างนะครับ ชุด ปรับด้านหน้านะครับ ก็จะทำการยึดน็อตเหมือนกันเข้าไปที่ตู้ลำโพงนะครับ ยึดเข้าไปแบบนี้นะครับ ใช้ลำโพงตัวหนึ่งเนี่ยก็จะใช้ฝั่งละสามตัวนะครับ เพื่อที่ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถปรับได้ คือถ้าคลายพอคลายให้หลวมแล้วก็สามารถปรับมุมองศาได้นะครับ ก็คือเหมือนให้มันมีจุดหมุนนั่นเองนะครับ สามารถปรับได้ นี่ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ พอปรับแล้วเราก็อัดให้แน่นเหมือนเดิม เดี๋ยวลองมาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะทำลักษณะเดียวกันนะครับ ปรับระดับหน้าตู้ให้ตรงกันก่อนนะครับ พอตรงแล้วก็ทำการยึดแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างเสร็จ ด้านหลังเสร็จ ต่อไปมาดูชุดแขวนด้านบนกันบ้าง ก็คือชุดไฟบาร์นะครับ ชุดไฟบาร์เนี่ยก็จะเป็นงาน ปริ้น สาม ดี นะครับ ชุดด้านข้างกับชุดด้านหลังก็เป็นงานปริ้น สาม ดี ทั้งหมดนะครับ ก็ใช้วัสดุ พี แอล เอ Plus นะครับ เป็นลักษณะพลาสติกนั่นแหละนะครับ ใช้เครื่องปริ้น สาม ดี ปริ้นออกมา ตัวปรับระดับนี้ก็สามารถปรับระดับองศาได้นะครับ มีรูให้เลือกปรับใส่แกนล็อกไปสลักล็อกนี่แบบนี้เราต้องการมุมองศาเท่าไหร่เราก็เลือกเอานะครับ จะใส่รูไหน ใส่รูใกล้รูไกล มุมองศาของการปรับตู้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่พร้อมที่จะแขวนแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือใส่ดอกลำโพงต่อสายลำโพง จะไปแขวนนั่งร้านหรือไปแขวนทัดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จบงานสวยๆแบบนี้นะครับ ช่างตุ้ย ดี ไอ วาย ครับ